วันแรกล๊อกดาวน์จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดกับมาตรการเข้าออกจังหวัดชายแดนภาคใต้ตรวจตราเข้มงวดป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สบคประกาศราชกิจจานุเบกษาพื้นที่ สิบ จังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มประกาศการล็อกดาวน์กรุงเทพปริมณฑลและพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีการออกประกาศเมื่อเวลาราวหนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาโดยจะมีการล็อกดาวน์แคมป์คนงานใน สิบ จังหวัดและห้ามรับประทานอาหารในร้านอาหารใน หก จังหวัดโดยให้มีผลในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปโดยจะประเมินในทุกๆ สิบห้า วันทำให้บรรยากาศการใช้ท้องถนนของพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าออกข้ามจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มใช้มาตรการอย่างเข้มงวดแล้วถนนหลวงสายนราธิวาสมุ่งหน้าสู่เข้าจังหวัดปัตตานีที่อำเภอสายบุรีมีด่านจุดตรวจคัดกรองการเดินทางของพี่น้องประชาชนอย่างเข้มงวดโดยปลัดอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีขณะปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรวจนี้ได้ให้ข้อมูลว่าวันนี้ถือเป็นวันแรกที่คึกคักเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเดินทางจากจังหวัดนราธิวาสสู่จังหวัดปัตตานีโดยประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีรับทราบถึงมาตรการของรัฐออกมาอย่างเรียบร้อยโดยมีหนังสือเอกสารสำหรับการเดินทางมีการซักประวัติและต้องใช้ความจำเป็นเท่านั้นถึงจะต้องข้ามจังหวัดได้โดยต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
ครับวันนี้นะครับก็ในส่วนของอำเภอสายบุรีนะครับก็เป็นด่านแรกนะครับ ในส่วนของจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเป็นจังหวัดข้างเคียงนะครับก็ ในวันนี้นะครับทางอำเภอสายบุรีเองนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอนะครับสายบุรีนายสมมาตรบารานะครับ ในเรื่องของการวางมาตรการในการ คุมเข้มนะครับการเข้าออกของพี่น้องนะครับ ในทางของจังหวัดนราธิวาสนะครับก็วันนี้อาจจะมีความคึกคักและก็ตื่นตัวนะครับชาวบ้านหลายๆหลายๆท่านที่เข้ามาในจังหวัดปัตตานีเองนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ทราบนะครับทราบว่ามีการล็อกดาวน์แล้วต้องมีการ ทำหนังสือเข้าออกนะครับแต่บางบางท่านก็ยังยังยังไม่ทราบในรายละเอียดนะครับก็ในวันนี้เองนะครับทางทางด่านจุดตรวจด่านกตนะครับทางทางของอำเภอสายบุรีเองนะครับก็จะมีการเน้นย้ำนะครับให้กับเจ้าหน้าที่นะครับร่วมสามฝ่ายทั้งปกครองทหารตำรวจนะครับและก็อปพรนะครับในเพื่อนะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ใช้เส้นทางแล้วก็มีความจำเป็นนะครับก็ แนะนำนะครับแล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับว่าวันนี้นะครับในพื้นที่ สามจังหวัดเองนะครับ สี่สามจังหวัดแล้วก็ โดยเฉพาะในโซนของภาคใต้ซึ่งมีการแพร่ระบาดนะครับ เป็นอย่างมากนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ให้อยู่กับบ้านนะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับให้ ชี้แจงนะครับในรายละเอียดของความความความสำคัญนะครับในเรื่องที่ที่ต้องที่ต้องเดินทางนะครับก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นจุดคัดกรองนะครับอีกชั้นหนึ่งให้ให้ผู้ที่ให้ผู้ที่เดินทางนะครับโดยเฉพาะที่ผู้ที่ทำงานไปกลับทุกวันนะครับก็จะเข้ามานะครับเพื่อที่จะ ให้รายละเอียดในในไทม์ไลน์ในแต่ละวันนะครับเพื่อที่ง่ายต่อการ ตรวจนะครับว่าคนที่เข้ามาจากมามาในพื้นที่นะครับเพราะว่าในพื้นที่ของเราตอนนี้ หลายๆอำเภอเองนะครับถือว่าเป็นเป็นเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับมันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการคัดกรองและก็ขอทราบรายละเอียด
อย่างไรก็ตามพี่น้องประชาชนสามารถเดินทางเข้าออกข้ามจังหวัดได้เมื่อมีความจำเป็นโดยทำตามขั้นตอนเอกสารหนังสือใบอนุญาตต่างๆตามที่รัฐกำหนดไว้และทางจังหวัดจะต้องประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในทุกๆ สิบห้า วันจนกว่าจะคลี่คลาย มูฮัมหมัดวาฟีมนกกุลสำนักข่าวไว้รายงานจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี